มาเดิมมาฟังใอยากได้เครื่องในอีเปนบอช่วงนี้พนจัดปูบางรายการหนึ่งแถมหนึ่งเด้อหนึ่งแถมหนึ่งหรือว่าลดราคาจุดไปฮอตวันที่14มีนาสำหรับคนล้าที่ว่าอยากได้บระวาจะอยู่ต่างแข็งหรือว่าอยู่นครหลวงเฮาก็ฝากให้ได้คือกันเดอร์นครหลวงมีหนาฮัเนี่ยครับต่างแข็งก็ฝากให้ได้ขนทรงอนุสิตหุงอรุณมีไส้เมื่อกี้ก็เป็นทางติดต่อทางเพจหรือว่าอยากอัปเดตข้อมูลเครื่องเซลล์ต่างๆเข้าไปติดตามได้ในเพจโดยแดมีเครื่องเซลลวเขาก็จะเอาลงเบนต่างๆจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาจะหับห เงิในใจเงินบอหับเครืค่องและเมนทักเข้ามาทางเพจเฮาเนาะเาสะดวกตอดพิสุต์ทางเพจ2ก็คือทางวอตแอบทักมาได้อยากรูว่าทางเพจหรือว่าทางวอตแอบนี้ติดต่อทางใดนี่กดจิ้มเข้าไปนะ่าลิงก์โปรไฟล์เดอมีบอกเลยหลังจากนั้นเข้าไปติดตอ่อเฮาแล้วน้อยว่าอยากได้เครื่องตัวนี้ในอีฟแอนด์บอยหรือว่าเซนทันโรตัสบิ๊กซีหรือว่าเมกโคก็แคปฮูปมานาอมีฮูปนี่จะดีนะเขาก็จะรวมค่าหิ้วเบ็ดเซ็จเลยว่ามันราคาเท่านี้พอใจบอที่จะให้เฮาหิ้วให้บ่พอใจก็บบเป็นอย่างเรื่องราคา บอเรื่องราคาสินค้านี้ถาตอบได้ก็จะตอบเด้อเรื่องค่าหิวก็คือกันเขาก็จะบอกชัดเจนเลยกจ่ใจเงินกับายผ่านทางธนาคา,ารกันสะดวกอุ่นเงินบาทงเงินกีบดอลลาร์หับหมดมเลยมีจ่ายปลายทางเด้อหรือว่าแบบเครื่องฮอดเลยจังไปจ่ายสินะอันนั้นเขาเอืน้นไปจ่ายปลายทางหรือว่ามัดจำครึ่งหนึ่งบอบบมีคือกันมัดจำครึ่งล่าสุดถามมาอีกแล้วว่ามีผลอันนี้โบได้ว่าจิประจานไผหรือว่าโบได้อย่างจะจะมาเซให้ฟังว่ามันจะบบมีกันสําัะแบบนี้เด้อสิ่งเดียวที่จะฝากเขาหิ ได้ก็คือรวมยอดรวมยอดแล้วแล้วแล้วลูกค้าก็โอนเงินโอนเงินแล้วแล้วก็ถาหับเครื่องหรือว่าพายุต่างแข็งกับโปกทียูไว้แจ้งทียูไว้เครื่องเขาข้ามไปแล้วปึ๊บ,บก็นัดหับเลยลูกค้าอยู่นครหลวงอยากมาหับหนาฮันก็ได้ยูคูเย้งหรือว่ายูต่างแข็งเนาะยูเต็มเหนือลงใต้ถ้ามีขนทรงสามขนทรงนี่นะมันฮับหมดเลยคือสามขนทรงแมนอนุสิตมีไซหุงอาลุนคือเมื่อกี้บอกว่าอันโอนพรน,นะนะ ยอดมันโบนได้หลายเพิ่นบอกว่าขอโอนพอนจะยอดหลายเลยยอดน้อยแจ้งไว้เลยว่าเฮาจะบอมีบริการแบบนี้ถ้าอยากสร้างนำเฮาแต่บบมันใจว่าอุ้ยานบบได้เครื่องบ่ฮหูรายละเอียดต่างๆน่ะหันอยู่ใส่จักเียงแบบไดนะเบิ่งคลิปรีวิวไปเรื่อยๆหรือว่าเบิ่งหน้าเพจเฮาก,ก็ได้เฮาแจ้งตลอดว่าเครื่องหับอยู่บนนี้ฝากแบบนี้ว่าเป็นร้อยเทือพันเทายังบ่มันใจก็เบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งเดือนหนึ่งสองเดือนบบปีนึงเบิ่งเท่าเด็กก็ได้เฮาพร้อมที่จะหับลูกค้าใหม่เสมอบางคนก็สร้างเครื่องแล้วอยากได้อันนี้ อันนี้อันนี้นนรวมยอดเห้็แล้วเอ้าบุมเมนว่ันไปหดวท้านจิงใจว่ะนัดทับเครื่องจิงใจว่ะอันนี้ขออน,อนับสายทั้งบางทีจะสั่งเขาก็บอกก่อนแล้วว่าบบมีปลายทั้งหรือว่าหรือว่ามัดจำนะ,ะสิ่งที่เขาจะหิวให้ได้ก็คือ,คอต้องอุ่นเงินก่อนเดอ้อโอเคจะว่าเท่านี้ก่อนเดอ้อเดี๋ยวถ้าไผร่เข้าใจก็กลับเข้าไปเบิ่งคลิปเริ่มต้นใหม่ B N เ,เป็นบ่อยเพื่อนก็นจะลด จนไปฮอตวันที่14มีนาเด้อจะวเ้าอีกเทอมีครบเลยมีเคาน์เตอร์แบนบอรหรือว่าจะเป็นแบนอื่นๆที่ดังๆเพราะว่าจะเป็นอเนสซาดรพงษ์บอยูเซรีนกานิเย่นีเวียเซลาวีที่ข้าเจ้ากำลังฮิตในตอนนี้มีหลายโซนแฮนหรือว่าจะเป็นพวกเครื่องสำอางลิป หรือว่ามัคคะล่าอีกอ่างต่างๆมีมา,ามเลยถามว่ายูวัดสันกับยูอีฟแอนบอยมันต่างกันหลายบ่บ่ต่างกันหลายเรื่องราคากับบ่ต่างกันหลายลื่นกันหน่อยเดียวเรื่องเครื่องว่ากับบ่ต่างกันหลายจะต่างก็คือวัดสันจะบ่มีเครื่องไส้ไฟฟ้าเครื่องไส้ไฟฟ้าคือประเภทพวก เครื่องรีดผมบอเครื่องเป่าผมดหรือว่าอื่นๆเครื่องสําอางนี้เอามาเทียบกันนี้ก็สูซีกันก <ะ S 2> ได้ก็ขึ้นน้ำเต้าว่าเฮามาักบอลดไปบอลดแล้วมันซื้อครบจบบอลเดียวกับไปบอลน,นั่นยูวัดสันก็นจะมียูเซนทันนั่นก็นซื้อง่าย่ถ้าอีฟแอนบอยยูอุดรนแล้วมันออกมาแถวยูดีช่วงนี้มีหนึ่งแถมหนึ่งรู้สึกว่าคุ้มแหงเดอร์ปูนี้ใครอยากได้หรือว่าอยากสั่งเครื่องเนาะบุห้วต้องไปเบิรายละเอียดเบิ่งรูปเครื่องอยู่ในอีบแอนดบอยนี้แนบ่ใจ อยู่เนาะว่ามีโปรตัวไหนที่ลดราคาถ้าอยากได้เครื่องตัวนี้เอาฮุบตัวนั้นมาล้วส่มให้ไหมค่าเนาะไหมค่าก็จะรวมเงินให้ค่าหิ้วทางมดและะ้วก็อุ่นใจถ้าฮับเครื่องตมอ่มหมา<อ>เท่านี้ก็ไดออเดอร์นะจึงมาพอมันอยู่กลนเนี่ยที้จะเป็นคลิปจมในแล้วก็คลิปโป,ปรโปรโมชั่นเนยื่นๆต่างๆถ้าคลิปต่อไปมีโปรจะมาแนะนำอีกเดอ้อ